สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ โอเค วันนี้นะพี่เอมาประชุมงานนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะคะ มา booking ห้องประชุมแล้วก็คุยงานวางแผนนะคะเออบอกก่อนเลยนะคะ น้องๆค่ะ เร็วๆนี้นะ coming soon จากที่คำถามน้องๆหลายๆคนนะคะ ถามพี่เอมาเยอะมากๆเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามานะคะว่าพี่เอขา พี่เอจะมีคอร์สออนไลน์อัปเดตคอร์สออนไลน์เนี่ยเมื่อไหร่ จะทำคอร์สออนไลน์เมื่อไหร่หนูอยากเรียนกับพี่เอมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่สะดวกในการมาเรียน eBay กับพี่เอที่เป็น private coaching นะคะ ก็คือมาเรียนตัวต่อตัวเนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยไม่สะดวกมีคนที่สนใจนะคะ อยากเรียนกับพี่เอเชียงใหม่ก็มีลำปางก็มีบุรีรัมย์ก็มี แล้วก็จันทบุรี จังหวัดจันทบุรีนี้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเขาอยู่ที่จันทบุรีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีแหล่งสินค้าก็คือเป็นพลอยนะคะ แล้วอยากจะเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาขายทำกำไรบน eBay หรือน้องๆบางคนนะคะ อยู่ที่หาดใหญ่เนาะไปเดินที่ตลาดยันยงนะคะ มีเสื้อวงบ้าง มีเสื้อยืดบางตัวที่เป็น rare item นะคะ อยากจะเอามาขายทำกำไรบน eBay แต่ว่าไม่สะดวกเลยในการเดินทางมาเรียนกับพี่เอที่กรุงเทพนะคะ ขอบคุณน้องๆ พี่เอบอกก่อนเลยว่าขอบคุณน้องๆทุกทุกคนมากเลยนะคะ พี่เอเนี่ยก็ คืออยากจะบอกว่ายังไงดี พี่เอต้องบอกก่อนเลยนะว่าพี่เอต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องที่หนึ่งคำถามเหล่านี้ส่งมาหาพี่เอเยอะมาก เรื่องของอยากเรียน eBay กับพี่เอ แต่อยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ น้องๆหลายคน เขาก็ไปซื้อคอร์สออนไลน์ของพี่เอ แต่อยู่ใน SkillLane นะคะ แต่คอร์สออนไลน์เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตมา ห้า ปีแล้วนะ ห้าหก ปีได้แล้วอะค่ะ ไม่ได้มีการอัปเดตเลย ทำให้น้องๆหลายคนอยากเรียนเนาะ แต่ก็ไปซื้อกับพี่เอ ไปซื้อคอร์สใน SkillLane เรียนนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยก็เปิด account ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยได้นะคะ เอาเทคนิคบางอย่างที่ใช้เรายังเอามาใช้ได้เหมือนเดิมในยุคปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เรื่องของการทำ Data Mining นะคะ เรื่องของการ Service มาการบริการหลังการขาย เรื่องของสินค้าที่เราจะต้องยึดคอนเซปต์เบาใส่ซองได้ไม่แตกหัก ที่เพขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าอย่างแรกนะคะ พี่เอเนี่ยคิดไว้ในใจแล้วแหละว่าพี่เอเนี่ยอยากที่จะทำคอร์สออนไลน์เกิดขึ้น เพราะว่ามีการอัปเดต แต่เนื่องด้วยว่าที่ผ่านมานะคะ พี่เอเตรียมตัวแล้วแหละว่าจะทำคอร์สออนไลน์เกิดขึ้น แต่พี่เอเนี่ยเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาลมีการผ่าตัดด่วนขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพี่เอไม่สามารถที่จะ ยืน หรือคือถ้าเกิดยืนแล้วสมมตินะพี่เอทำคอร์สออนไลน์ใช่ไหมคะพี่เอก็ต้องมีใช้เวลาในการอัดหรือทำคอร์สเนี่ยซึ่งมันจะมีการยืนในระยะเวลานานๆเกิดขึ้นพี่เอไม่สามารถยืนแบบนั้นได้ก็เลยส่งผลให้พี่เอเนี่ยเลื่อนการถ่ายทำเนี่ย ไปก่อนนะคะแล้วก็เลื่อนยังไม่มีกำหนดเลยนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าก็คือว่า สิ่งที่เพเตรียมว่าเพอยากสอนนะคะเตรียมว่าเพอยากมีหนังสือ Pocket Book เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอยู่ดีๆนะคะก็คือทางต้องขอบคุณนะคะน้องนัทมากๆน้องนัทเจ้าของ SkillLane นะคะก็ได้ติดต่อเพเข้ามาว่าเพครับ SkillLane ของเพเนี่ยอยากมันมีคนสนใจมากเลยแต่มันไม่ได้มีการอัปเดตอยากให้เพอัปเดตเอ่อคอร์ส SkillLane หน่อยครับเพก็เลยว่าขอบคุณมากเลยนะคือคนที่อยากเรียนก็ติดต่อเข้ามาอยากเรียนนะคะส่วนเจ้าของ SkillLane ก็ติดต่อเข้ามาว่าพี่เออยากให้พี่เออัปเดตคอร์สนะคะ ออนไลน์ที่เกิดขึ้นเพราะนี่มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วใช่ไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่พี่เอบอกกับน้องๆค่ะว่า eBay เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตตลอดเวลาเลยทุกๆไตรมาสเลยนะคะมีสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายอัปเดตเยอะมากมี report ของ eBay ออกมาเยอะมากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือแม้แต่ eBay Max ก็ตามที่เราอยากจะขายเจาะกลุ่มลูกค้าในแต่ละประเทศก็มีออกมาให้เราได้เห็นนะคะมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆในการเพิ่มยอดขายนะคะเยอะมากๆเลยซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยในตอนที่เพทำคอร์สออนไลน์เนี่ยห้าคอร์สบน SkillLane เนี่ยมันไม่มีข้อมูลเหล่านั้นเลยนะคะซึ่งปัจจุบันเราจะอัปเดตกันฉะนั้นวันนี้นะคะพี่เออยากจะบอกน้องๆว่าวันนี้พี่เอมาประชุมงานตั้งแต่แบบเตรียมตัวตั้งแต่ หกเจ็ด โมงเช้าเลยนะคุยงานตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะจนถึงตอนนี้นี่กี่โมงแล้วเนี่ยนี่คือนี่คือจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะก็เพิ่งสรุปกันเรียบร้อยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าพี่เอเนี่ย เตรียมที่จะทำคอร์สนะคะชื่อคอร์สว่า eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะคอร์ส eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นคอร์สสำหรับคนที่เริ่มต้นนะใครก็ตามหนึ่งยังไม่เคยรู้จัก eBay มาก่อนเลย อยากที่จะขายสินค้าบน eBay อยากมีรายได้กับ eBay อยากรู้จักว่า eBay เป็นยังไงอยากซื้อสินค้าบน eBay นะคะอยากทุกอย่างเลยเกี่ยวกับโลกของ eBay หรือดูหนังดู Netflix นะคะทุกคนพูดแต่ eBay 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 ทั้งนั้นเลยนะคะหรือแม้แต่เราไปเดินปัฐวิกรณ์นะไปเดินซื้อของปัฐวิกรณ์คนก็พูดว่าอ้าวเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่เหรอ เราเคยสังเกตไหมคะว่าแม่ค้าคนขายที่ปัฐวิกรณ์ก็จะบอกว่าอ๋อใน eBay เขาขายเป็นพันเลยนะแต่เนี้ยผมขายแค่ห้าร้อยเองนึกออกปะคือแบบอะไรอะไรเดี๋ยวนี้นะก็อิง eBay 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 กันหมดแล้วก็มีคนไทยเนี่ยเอาสินค้าไปขายบน eBay กันเยอะมากนะคะพวกที่เป็นของ use นะคะของมือสองอะไรพวกนั้นน่ะ นั่นแหละพี่เอ ก็เลยถอดถอดสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคำถามจากน้องๆนะคะ ที่ติดปัญหาในการทำ eBay ปัญหาของคนใหม่ที่อยากทำ eBay สิ่งที่เพเจอคำถามมาตลอด แล้วพี่เอทำคลิปให้กับน้องๆลง YouTube อะค่ะ พี่เอก็เลยถอดออกมานะคะ เป็นทั้งหมดเนี่ยสี่ part ด้วยกันนะคะ part ละห้าบท ก็จะมีบทเรียนของพี่เอในคอร์สออนไลน์เนี่ย ที่ทำขึ้นในคอร์สที่ชื่อว่า eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยทั้งหมด สิบบทนะคะ สิบ บท ก็คือจะเป็นทั้งหมดเนี่ยสี่ part ด้วยกัน สี่ part ใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ สิบ บท จะมีข้อมูล จะมี research จะมี report นะคะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยแนบเป็นหลักฐานให้กับน้องๆเห็นเลยว่าสิ่งที่เพพูดที่เพแบ่งปันความรู้ให้กับน้องๆในคอร์ส eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่ใช่จากการนั่งเทียนนะ แต่หนึ่งจาก e-port ของ eBay เองนะคะว่า eBay มี report มีค่าสถิติอะไรออกมาบ้าง แล้วถ้าวันนี้เราเข้ามาในตลาดของ eBay เราจะขายสินค้าอะไร เราอยู่ในคลื่นที่มันเป็น Blue Ocean อยู่หรือเปล่านะคะ ฉะนั้นเราจะขายอะไรบ้าง เราจะต้องมีความรู้เนาะ มีความรู้ติดตัว แล้วก็ไปบัตรกัน ในมุมหนึ่งที่พี่เอไม่ได้กลัวเลย เพราะว่าพี่เอขายสินค้าบน eBay อยู่แล้ว พี่เอเป็น Top Rated Seller นะคะ ยู เอส เอ และ Top Rated Seller Global และมากกว่านั้นพี่เอเป็น Top Rated Plus ด้วยในเรื่องของรายการขายสินค้าที่ได้รับส่วนลดจาก eBay ด้วยนะคะ ก็เป็น Top Rated Plus ด้วยนะคะ ก็คือมี สาม ตำแหน่งในร้านเดียวกันเลยนะ แล้วพี่เอก็ทำ eBay มานะคะ สิบสอง ปี ที่มากกว่านั้นประสบการณ์ของพี่เอบวกกับสิ่งที่ eBay อัปเดตในล่าสุดจะอยู่ใน ยี่สิบ บทนะคะ ซึ่งเมื่อกี้พี่เอคุยกับทีมงานนะคะ คุยกับน้องๆที่เราจะทำคอร์สตัวนี้กันเนี่ย ก็คือพี่เอได้ทำสไลด์ออกมานะคะ ซึ่งสไลด์ตัวนี้ในแต่ละบทที่พี่เอทำมาเนี่ย พี่ก็จะแบ่งปันความรู้เนี่ย ก็กำลังคิดคำนวณอยู่นะคะ ว่าในหนึ่งบทเนี่ยอาจจะใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อบท ฉะนั้นการอัดของพี่เอที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ที่พี่เอต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่างให้เป๊ะๆๆๆหมดเลยเนี่ย เพื่อที่จะอัด พี่เอจะอัดคอร์สออนไลน์เนี่ยในวันเดียวจบเลย แล้วสไตล์ของพี่เอมันจะไม่มีตัดต่อนะ ถ้าเกิดใครเคยเรียนคอร์สออนไลน์ของพี่เอจะรู้ว่าพี่เอไม่มีตัดต่อเลย พี่เอพูดยิงยาวเลย แล้วก็ตัดออกมาเป็นบทๆให้ทุกคนได้เรียน ฉะนั้นน้องๆที่เข้ามาดูคอร์ส eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เราจะ on ใน website นะคะ skilllane dot com นะคะ ในช่องทางการเรียนรู้ เราจะเรียนบทหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบห้า ถึงไม่เกิน สามสิบ นาทีต่อบทนะคะ ฉะนั้นความรู้ตรงนี้ที่เพให้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บทนะ ตอนนี้ที่เพเขียนโครงร่างทำทุกอย่างมาเนี่ย ยี่สิบ บทให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ พี่จะเตรียมตัวในการอัดคอร์ส แล้วก็คิดว่าน้องๆจะได้เรียนกันนะคะ ก็คือในเดือนพฤศจิกายน แล้วเดี๋ยวพี่เอจะประกาศให้กับน้องอีกครั้งหนึ่ง น้องๆสามารถเตรียมตัวได้เลย ราคานะคะ อยากบอกได้เลยว่าราคาหลักพันน่ารักเหมือนเดิม น้องๆคนไหนที่อยากเรียนนะคะ สามารถไปดูคอร์สเก่าของเพก็ยังเรียนอยู่ได้นะคะ ในคอร์สที่ในคอร์สใน SkillLane นะคะ เพมีด้วยกัน ห้า คอร์ส และคอร์สนี้จะเป็นคอร์สใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ในปีนี้เพตั้งใจว่าจะ run ด้วยกันทั้งหมด สอง คอร์ส จะมี eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ กับอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะ on หลังจาก eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปแล้ว ที่จะเจาะลึกเรื่องของการขายสินค้าว่า ขายอะไรดีนะบน eBay โดยที่พี่เอจะแยกนะคะว่าถ้าวันนี้คุณต้องการขายสินค้าใหม่ คุณจะต้องเป็นประเภทกลุ่มสินค้าประเภทไหนบ้างที่ถูกจริตกับลูกค้าในตลาดโลกนะคะ มันไม่ใช่แค่ตลาดของที่ลูกค้าอเมริกาเท่านั้นแต่ตลาดโลกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะขายสินค้าที่เป็น used หรือสินค้ามือสอง เราต้องเจาะสินค้าที่ไหนนะคะ เจาะสินค้าอะไร แล้วก็แหล่งสินค้าที่เราจะขายเนี่ย เราจะไปหาแหล่งสินค้าที่ที่ราคาถูกนะคะ ต้นทุนต่ำ แล้วเราทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำของเราเนี่ย เราจะหาสินค้าจากแหล่งสินค้าที่ไหนบ้างนะคะ น้องๆทุกคนสามารถติดตามได้เลย พี่เอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่ มีคำถามต่างๆเข้ามาถามกับพี่เอกันนะคะ เดี๋ยววันพฤหัส วันเสาร์นี้นะคะ พี่เอก็จะนัดเจอน้องๆ eBay กันนะ สี่ห้า คนนัดเจอน้องๆ eBay ในวันเสาร์นี้ เพื่อจะไปคุยกันนะคะ ทานข้าวกันนี่แหละ ทานข้าวคุยกัน แล้วก็ปัญหาที่น้องๆเขาเจอมีอะไรกันบ้าง แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของน้อง น้องทำยังไงกันบ้างนะคะ แน่นอนถ้าเกิดเป็นคนเก่าวิธีการแก้ปัญหาก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นเนาะ เพก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาในส่วนตรงนี้เนี่ยมาใส่ในคอร์สหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นคอร์สสำหรับคนใหม่ ฉะนั้นการที่เราจะทำธุรกิจอะไรธุรกิจหนึ่งนะคะ การติดกระดุมเม็ดแรกมันจึงเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำก่อน การติดกระดุมเม็ดแรกเปรียบเสมือนกับการที่เราจะต้องมีความรู้ก่อนในการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้น eBay หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันเหมือนเป็นบทเรียนเป็นแบบเรียนในการเริ่มต้นในการทำธุรกิจบน eBay ค่ะ ถ้าวันนี้เราขับรถฝ่าไฟแดงแล้วถูกตำรวจจับ แล้วเมื่อเราถูกตำรวจจับ เราจะมาบอกตำรวจว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้ เช่นเดียวกับการทำ eBay อะค่ะ เท่านี้เราทำเราขายสินค้าบน eBay แล้วเราโดน suspension นะคะ เราจะมาบอก eBay ว่าเราไม่รู้ว่าสินค้าชิ้นนี้ห้ามขายบน eBay ไม่ได้ วันนี้ลูกค้าจ่ายเงินซื้อสินค้าของเรา แล้วเรากลับคืนเงินให้กับลูกค้านะคะ cancel order ไป เราจะมาตอบลูกค้าว่าเราไม่รู้ว่าสินค้าชิ้นนี้ส่งไม่ได้ นึกออกนะคะ ฉะนั้นบางอย่างที่เรากำลังจะมาขายบน eBay เราตอบว่าเราไม่รู้ไม่ได้นะคะ นี่คือโลกของการธุรกิจที่เรารู้อยู่แล้วว่า eBay เป็นช่องทาง e-commerce ที่ขายสินค้าไปทั่วโลก ฉะนั้นเราจะต้องมีความรู้ค่ะว่าประเทศไหนบ้างห้ามขายและห้ามส่งอะไร เราจะต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะขายสินค้าอะไร ขายให้ใคร ใครคือกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ และสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดในบทเรียน ebay หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือความยั่งยืนในการทำธุรกิจบน eBay ค่ะ วันนี้น้องๆต้องตอบตัวเองแล้วนะคะว่าน้องๆอยากทำ eBay เป็นรายได้เสริม หรืออยากทำ eBay เป็นรายได้หลักเหมือนกับพี่เอที่อยู่มายาวได้ถึง สิบสอง ปีค่ะ เพก็ฝากให้กับน้องๆด้วยนะคะ รอติดตามได้เลย เดี๋ยวพี่เอจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่า มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาคอร์สจะมีรูปแบบลักษณะแบบไหนนะคะ หรือน้องๆคนไหนอยากที่ที่จะเพิ่มเนื้อหาให้กับคอร์สของเอนะคะ น้องๆก็สามารถพิมพ์นะคะคำถามหรือสิ่งที่อยากได้อยากรู้อยากได้ข้อมูลนะคะ น้องๆก็สามารถพิมพ์สิ่งเหล่านี้เข้ามาให้พี่เอนะคะ ใน inbox Facebook Fanpage เรียน eBay กับครูเอได้เลย เมื่อพี่เออ่านข้อความนี้ของน้องๆ พี่เอก็จะได้รู้ว่า เอ๊ะไอสิ่งที่น้องถามคำถามอยู่ในบทเรียนหรือยัง ถ้าบางอย่างมันน่าสนใจยังไม่ได้อยู่ในบทเรียนพี่เอก็จะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้กับน้องๆด้วยนะคะ แล้วพี่เอก็เชื่อว่าถ้าหากเราติดกระดุมเม็ดแรกอย่างถูกต้อง เราก็จะเติบโตขึ้นในธุรกิจบน eBay ค่ะ ขอบคุณน้องๆมากนะคะ สวัสดีค่ะ